สวัสดีครับ พบกับผมต๋อง เทอดไทย เทียนทอง ในยามเช้า วันนี้ผมมาเปิดคลิปท่ามกลางสายฝนพรำ นี่มาอยู่หน้าบ้าน เริ่มถ่ายจากหน้าบ้าน เพราะว่าปกติอะเป็นเวลาที่ผมต้องออกเดินออกวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า แต่วันเนี้ยฝนพรอย ฝนตกมาประมาณ 3 วันละ เนี่ยผมอยู่หน้าบ้าน จะเปิดแฟลชหน่อย ผมอยู่หน้าบ้าน เนี่ยครับ เนี่ยฝนถ่ายออกไป ถ่ายบรรยากาศยามเช้าที่มีฝนนะฮะ เป็นหมอก นี่ หมอกข้างบ้าน วันนี้ไม่ได้เดินละ เนี่ยเขาได้ยินเสียงผมตื่นมา เดี๋ยวจะพาไปดูกัน มีผักสวนครัวที่เมียปลูก บรรยากาศสวยงามมาก ข้างบ้าน โอ้ เดี๋ยวพามาดูว่าวัวตื่นเช้าไหม อ๋อ วัวตื่นเช้าเหมือนกัน บรรยากาศข้างนอกมืดครึ้ม ตอนนี้ประมาณเกือบ 6 โมงเช้าแล้ว บรรยากาศข้างนอกมืดครึ้ม พื้นคอกชื้นแฉะ เดี๋ยวผมจะมาให้อาหารนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกผสมชาโลเล่ผมก็จะมีหัวอาหารที่มันโดนหนูแทะ นี่เป็นของ Master Mix ครับโปรตีน 18 นะครับ Master Mix โปรตีน 18 ที่ร้านขายอยู่ 290 บาท แต่ล็อตนี้เขาเหมือนมีกลิ่นกากปาล์มเขาเลยไม่ค่อยกินเท่าไหร่ คือกินดีแหละ แต่ว่ามันไม่ดีมากที่สุด เขาแปลกผมก็เลยมาผสมกับลูกน้ำโปรตีน 21เนี่ยเดี๋ยวเปิดลูกน้ำโปรตีน 21เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะเปิดอาหารวัวที่ผมมีขาย เดี๋ยวจะเล่าถึงอาหารวัว แล้วก็พวกเลือดร้อยก็จะเป็นอาหารเม็ด เนี่ยครับ อาหารเม็ดของนิวทีน่า นิวทีน่าเราก็ใช้ 777 ก็อ้วนนะครับ แต่ว่าถ้าวัวแม่พันธุ์เราอาจจะใช้ 711 ก็ได้เริ่มแรกพอใกล้จะคลอดเราค่อยใช้ 712 อย่างเช่นตัว CP ก็จะเริ่ม คือถ้าแค่ท้องใหม่ๆยังไม่ได้ท้องแก่ผมก็ใช้โปรตีน 16 แล้วก็พอเรื่อยๆเราก็อาจจะใช้โปรตีน 18 พอช่วงท้องใกล้คลอดเราอาจจะให้โปรตีน 21 ถ้ามันอาจจะช่วยในเรื่องของน้ำนม แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดหน่อย แล้วถ้าเป็นอาหารเม็ด ก็ถ้าไม่มีนิวทรีน่าหรือว่า CP ก็ยังมีเบทาโกเราก็เริ่มใช้ตั้งแต่โปรตีน 16 หรือเราจะให้วัวขุน009 ก็ได้ครับ โปรตีน 12 มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์มากหรอกครับ ถ้าเราไม่ได้ให้แบบเยอะเหมือนวัวขุน แค่ให้แม่พันธุ์เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดย body score อยู่ 2-3 ก็คือแม่พันธุ์มันไม่จำเป็นต้องอ้วนไงฮะ เราก็ไม่ได้ต้องให้เยอะมาก มันก็ไม่ค่อยได้มีผลมากนะครับ นี่ไอ้ฟัก สงสัยฟักใกล้จะ2 เดือนละลูกชายฮิริโบ นี่ครับ เดี๋ยว วิธีผมก็แค่ตัก ให้ตักรวมกันให้ได้ มื้อละหนึ่ง มื้อละหนึ่ง เดี๋ยวที่ตักผม มันก็จะได้มื้อละหนึ่ง ตัวละหนึ่ง เพราะว่าให้เยอะมันก็เปลืองต้นทุนเรา จริงๆ ให้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามันดูไม่คุ้มทุนก็เลยให้แค่พอเขาไม่ได้ผอมมาก สำหรับลูกผสมก็ประมาณวันหนึ่งประมาณสองมื้อ พอกินเสร็จเดี๋ยวเขาก็ออกไปกินหญ้าเอง แต่ก่อนน่ะ ผมจะไม่ได้ปล่อยเขา หรือปล่อยก็ปล่อยหลังจาก 10 11 โมงให้น้ำค้างมันหมดก่อนแล้วค่อยปล่อย แต่ว่าช่วงนี้ผมปล่อยเลย แล้วเดี๋ยวมีพยาธิมีนู่นมีนี่ เดี๋ยวค่อยถ่ายพยาธิเอาแล้วกัน ส่วนเลือดร้อยผมไม่ได้ปล่อย ก็กินอาหารฟางไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าที่หน้าร้านว่าเรามีอาหารตัวไหนขายบ้าง แต่บางตัวก็ใกล้จะหมดแล้วยังไม่ได้สั่ง เดี๋ยวถ่ายให้เห็นคร่าวๆ เดี๋ยวไปกันครับ นี่นะครับ ร้านอาหารวัว แต่ว่าก็มีขนมวางหน้าบ้านอยู่ มีของวางที่เพิ่งมาจากซื้อของในเมือง ก็อาหารเบาบางอยู่เพราะว่าเริ่มหมดยังไม่ได้สั่ง ก็จะมี แต่ว่าที่ขายก็มีนิวทีน่าตอง 7 นี่นะฮะ นิวทีน่าตอง 7 แล้วก็นิวทีน่าตัว 711 ตัวนี้โปรตีน 16 สำหรับแม่ท้อง ตัวนี้เป็น CP โปรตีน 21 CP โปรตีน 18 ลูกน้ำโปรตีน 21 มิลทูเป็นโปรตีน 18 ของ CP แบบผง ตัวนี้เป็นอาหารปลานะครับ ของฟิตเฟิร์ส ก็อันนี้เบทาโกเป็นเป็ดไข่ อันนี้ไก่ไข่กับไก่บ้านของก้าวหน้า ส่วนตัวนี้เป็นรำหยาบเป็นอาหารหมู 123 แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นอาหารวัวของไฮโคเมจิก โปรตีน 16 ตัวนี้เหลือน้อยอยู่ เป็นเบทาโกตัว 024 โปรตีน 16 สำหรับโคระยะให้นมกับ 009 วัวโคขุน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นเนี่ย สั่งมาแล้วแต่ของยังไม่มาใกล้หมดแล้วฮะ ตัวนี้เป็น Master Mix โปรตีน 18 แล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำตาลที่หมดไปแล้วก็เป็น Master Mix โปรตีน 14 ตัวนี้เป็นตะข่ายใส่ฟางนะครับ อาจจะมืดหน่อยยามเช้า แล้วก็กากน้ำตาล ตัวนี้เป็น ไฮโคเมจิกโปรตีน 21 แต่ก่อนตอนผมขายอาหารวัวใหม่ๆ ผมมีหลายยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งก็มีหลายรุ่น ผมลงมาหลายตัวละ ผมลองหลายตัวมากสำหรับอาหารวัว แต่สุดท้ายอ่ะสำหรับผมนะ สิ่งที่ผมใช้อ๋อย้อนกลับไปใหม่ ผมลองมา โอ้โห หลายยี่ห้อจริง โรงงานจากแถวภาคกลาง แถวราชบุรี แถวอะไรเงี้ยครับเรามาพูดถึงอาหารผงก่อน อาหารผงเนี่ย หลายๆยี่ห้อที่เจอก็คือ จะมีเศษของเชือกฟาง เศษน็อต เศษเชือกวัวมีให้เห็นสำหรับอาหารผงนะฮะ แล้วแต่ละยี่ห้อก็ใส่วัตถุดิบไม่เหมือนกัน บางตัวคือถ้าเขาใส่วัตถุดิบแบบคุณภาพเต็มที่มันจะขายในราคา200กว่าบาท300ไม่ได้ อย่างเช่นส่วนใหญ่ก็จะใช้กากมันแห้งมาผสม ซึ่งเขาก็จะใส่กากน้ำตาลมาผสมให้มันชวนมีกลิ่นชวนน่ากินขึ้น มันเลยอาหารส่วนใหญ่จะออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่ามันก็จะมีความชื้นเยอะหน่อย เพราะว่าเขาใส่กากน้ำตาลผสมน้ำให้มันดูแบบให้วัวแบบกินง่ายให้น่ากิน เพราะว่าถ้าไม่ใส่ให้มันเป็นแบบผงๆธรรมดามันจะดูกลิ่นไม่ค่อยน่ากิน ถ้าเป็นบางยี่ห้อก็จะเหมือนใส่แกลบบดนะครับเหมือนให้มันเต็มกระสอบให้มันเต็มน้ำหนัก อาหารแบบฝุ่นหรือแม้ทั้งฝุ่นข้าวโพด ที่ใช้ที่เจอก็คือมันกินมันมีคราบติดตามรางอ่ะเหมือนเราบอกว่ากินไม่หมดอ่ะแล้วก็มันเส้นถ้าใหญ่มาก มันก็จะเหมือนย่อยไม่หมด เพราะผมเคยให้กินมันเส้นแล้วขี้ออกมาเป็นขาวๆหมายถึงว่าเขามันเส้นมันแข็งอ่ะผ่านระบบการย่อยอาหารผ่านกระเพาะผ่านอะไรเงี้ยมันของวัวแล้วรู้สึกว่ามันย่อยไม่หมดเหมือนมันขาดทุนนะครับ พอเราขายไปนานๆ เราจะแบบ มันจะรู้เองว่า อ๋อ อาหารตัวนี้นะ มันดี กินแล้วขึ้น กินแล้วไม่ขึ้น ที่ตอนนี้ที่ขายแน่ๆ ที่ผมมั่นใจนะ อันนี้ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์หรือไม่ได้โฆษณานะ ตอนนี้ผมชอบอาหารเม็ดมากกว่า แต่อาจจะมีราคาที่สูงมาก โดยเฉพาะแบรนด์ดังๆ มีเบทาโกร นิวทรีน่า แล้วก็ CP ส่วนใครจะดีกว่ากันเนี่ย ผมบอกไม่ได้ แต่ถ้าราคาที่สูงก็จะเป็น CP เบทาโกรราคาสูงหน่อย เอ้ย CP กับนิวทรีน่าซึ่งมีราคาสูงหน่อย ส่วนเบทาโกรก็จะมีราคาที่ต่ำลงมากว่า 2 ยี่ห้อที่ผมกล่าวขึ้นข้างบน แต่ในใจผมอะ ผมชอบ CP แล้วก็นิวทรีน่า แล้วค่อยมาเบทาโกร แต่ถ้าเป็นวัวขุนอะที่ขายดีนะ ที่ขายดีมากก็คือนิวทรีน่าตอง 7 นี่ขายดีมาก สำหรับชาวบ้าน ซึ่งผมอยากจะบอกว่า ถ้ามีเงินหน่อยอะ ซื้อยี่ห้อที่มันเป็นแบรนด์ใหญ่เลยดีกว่าครับ ดีกว่าซื้อยี่ห้อถูกๆ เพราะว่าแบรนด์ใหญ่อะ เขามีวอลลุ่มในการซื้อวัตถุดิบที่ใหญ่กว่าเยอะกว่า มันซื้อได้ถูกกว่าแน่นอน กว่าเจ้าน้อยๆ เนี่ยผมแนะนำเลย CP นิวทรีน่า เบทาโกร ยี่ห้อไหนที่ไปร้านแล้วเขาเชียร์ นั่นคือยี่ห้อที่เขาได้กำไรเยอะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนของอำเภอของจังหวัด ซึ่งยี่ห้อที่ได้กำไรน้อยเขาก็ไม่เชียร์หรอก เนี่ยยี่ห้อดังๆ เนี่ยกำไรน้อยเขาไม่ค่อยเชียร์ จำไว้ไอ้ที่เขาเชียร์ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกครับ สวัสดีครับ